ขนมจีนน้ำยาปลาปลาสไนเปอร์พี่น้องปื๊ดวันนี้มีครบเครื่องนะคะ มีตีนไก่มีเลือดไก่จ้า นี่ ครบเครื่องจ้าทุกคนเนี่ย ลูกชิ้นตีนไก่เลือดไก่พี่น้อง โอ้ยแซ่บค่ะ ขอบอกคำเดียวว่าแซ่บแล้วเราก็จะโรยต้นหอมนะคะ ไม่มีผักชีลาวเราก็จะโรยต้นหอม นี่จ้ะขนมจีนขนมน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า นี่จ้ะน้ำยาป่าของเฮาพี่น้องแซ่บๆปิดแก๊สจ้าพร้อมเสิร์ฟทำหม้อเบิ่มเทิมยังก็เอางานบุญพี่น้องมึงเนี่ยอืดพี่น้องตีนไก่เลือดไก่ วันนี้มาเต็มจ้ะจัดเต็มครบทุกอย่าง เลือดไก่ ลูกชิ้นปลาพี่น้อง นี่บางทีนี่ จุกๆเลยจ้ะ โอ้ยน้ำยา น้ำยาป่าจ้า น้ำยาป่าพี่น้อง สุดยอดจุกๆจ้า มาเด้อมาเด้อ